ก็ต้องกราบสวัสดีจำนวนทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยกันนะครับ วันนี้ผมไอ MeijiZ นะครับ วันนี้อยู่กับผมในเซิร์ฟ RediconCity นะครับลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ผมจะพูดรีบๆหน่อยนะ อันนี้ผมพากเอานะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ คือวันนี้ผมมาเปิดกาชานะครับเดี๋ยวผมขอขึ้นราคาก่อน ขึ้นราคาก่อน เปิดธรรมดาโลกไม่จำครับผม ก็ เดี๋ยวผมขอซื้อกาชาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวซื้อกาชาแป๊บนึงนะ เอ้ยอันนี้น่าดูไว้กาชา เดี๋ยวเข้าไปดูนี่นะครับ ก็เป็นกาชาเครื่องกาชาอาวุธเป็นกาชาแฟชั่นอะไรนะครับ ก็อยู่ในนี้นะ ก็ ดูก็ใครอยากซื้อก็ ทักไปเติมเงินที่เพจได้ อันนี้ผมมีคอยอยู่30 คอยครับ ก็ผมก็เลยมาชื่อกาชารถกิโลนะครับ ก็มาเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็มีอยู่2คันผมก็เปิด2อันนะครับ ก็เปิด อันแรก2ครั้ง เปิดอันที่2 1ครั้งครับ เดี๋ยวทุกคนรอดูนะว่าจะได้อะไร รอ เอามือไม่เปิดสักทีหรอกไอ MeijiZ เปิดละ เกลือครับ อันแรกก็เกลือครับ200ครับ เกลือไปครับนั่นแหละ คือที่ผมมาพากเนี่ยเพราะว่าเสียงคลิปอะมันเบาทุกคนผมเลยต้องพาก มาครับลูก2มันเปิดเป็นกาชาด้วยแหละ มันเลยจะเกลือเกลือหน่อยเกลืออีกครับ ก็เปิดเป็นกาชาด้วยแหละ โอกาสออกจะยาก ก็คือถ้าเกิดซื้อเลยก็คือ500 บาท 500 บาทนะครับ เกลือครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ แค่นี้ครับ มาเปิดกาชาให้ดู3ลูกครับ เกลือครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้3 ทุ่มนะครับ เซิร์ฟ Redicon เนี่ยเขาแจกไอ้นี่นะ เขาแจกรถกิโล2กิโล เวลา3 ทุ่มนะ ก็ลิงก์โหลดใต้คลิปรีบโหลดกันมาเลยนะ วันนี้วันเดียวนะครับ เขาแจกแค่วันนี้วันเดียวเพราะเซิร์ฟเริ่มยิง ก็อันนี้ผมพามาดูอาวุธนะครับ ขออาวุธเข้ามาใหม่ผมเล็งปลาฉลามไว้แต่ว่า มัน แพงเกินครับ ผมไม่ไหว ผมเลย เล็งมิสซันไว้ผมก็แคปรูปไปละ แล้วก็3 ทุ่มนะครับ อย่าลืมนะครับ เซิร์ฟ RediconCity แจกรถกิโล2กิโลครับ2กิโลในเซิร์ฟ Redicon ทุกคนอาจจะมองเทียบกับเซิร์ฟอื่น เฮ้ยแม่งดูน้อยกว่า2กิโลเองอะไรเงี้ย แต่มันเยอะนะครับ มันเยอะมาก เพราะว่ามันเอาไว้ฟาร์มรอบหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดหอยเนี่ย เอ้ย ถ้าเกิดพวกแบบว่าไข่มุกเนี่ยครับ ราคาดีๆนะ ก็ผมแนะนำเลยแหละ ก็ ขอไปกินไปละ รอบหนึ่งก็ได้หลายพันนะ ปิดคลิปแล้วบ๊ายบายเจอกัน